สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ในรายการพญาไทสตอรี่นะครับ จะขอนำพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ ความสนุก และความสุข ส่วนเนื้อหารายการนั้นจะเป็นอย่างไร ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมกันได้เลยครับ
เด็กๆทำอะไรกันอยู่คะ
อ้าวคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ เด็กๆทำอะไรกันอยู่เอ่ยระหว่างที่แม่ไม่อยู่บ้านแม่ไปทำงานมาเด็กๆทำอะไรกันคะ
วันนี้บุ๋มทำใบงานค่ะคุณแม่ ใบงานเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใบงานยากมากด้วยค่ะคุณแม่ บุ๋มทำได้บ้างไม่ได้บ้าง บุ๋มถามพี่บิว พี่บิวก็ไม่ยอมบอกบุ๋มเลยค่ะ
พี่บิวเป็นอย่างที่น้องบุ๋มพูดจริงไหมคะลูก
<laughs> ใช่แล้วครับคุณแม่แต่ผมก็คอยบอกน้องอยู่นะครับ
แล้วพี่บิวมัวแต่ทำอะไรอยู่คะ
<laughs> ผมเล่นเกมครับ
เล่นเกมเล่นได้นะคะแต่เล่นนานไม่ได้ไม่ดีนะเราต้องแบ่งเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างงั้นเดี๋ยวบุ๋มเดี๋ยวแม่จะไปทำกับข้าวก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวบิวช่วยน้องทำการบ้านนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาทานอาหารด้วยกัน
ได้ครับคุณ
นะ
ค่ะคุณแม่
แม่
ค่ะ
ปะน้องบุ๋มเดี๋ยวเราไปทำการบ้านให้เสร็จกันดีกว่าปะ
ค่ะพี่บิว
พุทธศักราช 2493 อันเป็นปีที่มีการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 รัฐบาลได้มีมติคณะรัฐมนตรี วันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2493 ให้จัดงานวันแม่ของชาติ เป็นครั้งแรกในวันที่ 15 เมษายนของทุกปี ต่อมาในพุทธศักราช 2519 ได้รับพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญวันเสด็จพระราชสมภพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ในวันที่ 12 สิงหาคมเป็นวันแม่แห่งชาติ โดยให้ถือดอกมะลิเป็นดอกไม้ประจำวันแม่ เพราะมีสีขาวบริสุทธิ์ หอมไกล มีดอกตลอดปี ดุจความรักของแม่ที่มีอยู่ตลอดกาล มีการจัดกิจกรรมเทิดพระคุณแม่พร้อมเพรียงกัน และสิ่งที่ไม่เคยห่างหายคือ บทเพลงอมตะ ค่าน้ำนม ของสมยศทัศนพันธ์ ที่ขับกล่อมมาเนิ่นนานไม่ล้าสมัยเลย
อ้าวน้องบุ๋มกำลังดูอะไรอยู่อ่ะ
บุ๋มกำลังดูทีวีอยู่พอดีเลยค่ะพี่บิว พอดีว่าบุ๋มเห็นว่าทีวีเปิดไว้เกี่ยวกับวันแม่แห่งชาติค่ะ คุณครูสั่งงานบุ๋มให้ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยค่ะพี่บิว
แล้วมีอะไรจะให้พี่ช่วยไหมครับน้องบุ๋ม
บุ๋มอยากให้พี่บิวช่วยอยู่เหมือนกันค่ะ พอดีว่าบุ๋มอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับวันแม่อีกหลายเรื่องเลยค่ะพี่บิว
อ๋องั้นเดี๋ยวเราไปห้องหนังสือกันดีกว่าน้องบุ๋มเผื่อเราได้ข้อมูลอะไรดีๆเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะดีเลยค่ะ
นี่ไงนี่ไงน้องบุ๋มอยู่ตู้นี้นี่เอง
โอ้โหในตู้มีหนังสือหลายเล่มมากเลยค่ะพี่บิวเป็นหนังสือเล่มนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับน้องบุ๋มนี่หนังสือเล่มนี้จะทำให้เรารู้เกี่ยวกับข้อมูลที่เราอยากรู้นะครับ
ค่ะ
นี่ไงน้องบุ๋มน้องบุ๋มทราบไหมครับว่าบุคคลสำคัญท่านนี้มีพระนามว่าอย่างไรครับ
ทราบค่ะพี่บิว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
โหเก่งมากๆเลยครับน้องบุ๋มงั้นเดี๋ยวพี่จะขอเล่าพระราชประวัติโดยย่อให้น้องบุ๋มทราบนะครับ
ค่ะพี่บิว
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระนามเดิมคือหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรซึ่งมีความหมายว่าผู้เป็นศรีแห่งกิติยากร พระราชสมภพเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2475 จึงถือว่าวันนี้นะครับเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์เป็นพระราชธิดาใน พระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถกับหม่อมหลวงบัวกิติยากร พระองค์ทรงเริ่มต้นการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลที่โรงเรียนราชินีปากคลองตลาด จากนั้นชั้นประถมศึกษาปีที่2ถึงมัธยมศึกษาปีที่3ทรงศึกษาที่โรงเรียนเซนต์ฟรังซิสซาเวียร์คอนแวนต์ และได้เสด็จไปศึกษาต่อต่างประเทศณประเทศอังกฤษฝรั่งเศสและสวิตเซอร์แลนด์ตามลำดับซึ่งพระองค์มีความสนใจในด้านศิลปะและดนตรีเช่นเดียวกับในหลวงรัชกาลที่ 9 จึงทำให้พระองค์ทั้งสองได้รู้จักกัน ต่อมานะครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงประกอบพิธีราชาภิเษกสมรสกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรที่วังสระปทุมเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2493 โดยสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าพระราชทานหลั่งน้ำพระมหาสังทรงจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายเช่นเดียวกับประชาชนและได้ทรงสถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ จากนั้นในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 โปรดให้สถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระอัครมเหสีขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินี ดังนั้นพระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประกาศสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี น้องบุ๋มทราบไหมครับว่าพระองค์ทรงมีพระราชโอรสและพระราชธิดากี่พระองค์ครับ
ทราบค่ะพี่บิว บุ๋มรู้มาว่าพระองค์มีพระราชโอรสแล้วก็พระราชธิดาทั้งหมดสี่พระองค์ค่ะ
แล้วน้องบุ๋มทราบไหมครับว่ามีพระองค์ใดบ้างครับ
บุ๋มทราบอยู่หนึ่งพระองค์ก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ของเรานั่นเองค่ะพี่บิว
โอ้เก่งมากๆเลยครับ เดี๋ยวพี่จะขอลำดับตามการ ประสูตินะครับ เริ่มจากพระองค์ที่หนึ่ง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ลำดับที่สองพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ลำดับที่สามสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และลำดับที่สี่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี น้องบุ๋มทราบไหมครับว่าพระราชกรณียกิจของพระองค์นั้นมีด้านใดบ้างครับ
บุ๋มพอจะทราบมาบ้างค่ะพี่บิว บุ๋มเคยไปทัศนศึกษาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ บุ๋มเห็น พระฉายาลักษณ์ของพระองค์ที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไทรค่ะพี่บิว แสดงว่าพระองค์ท่านต้องเกี่ยวข้องกับที่นั่นแน่นอนเลยถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับน้องบุ๋มพระองค์นะครับเป็นผู้ที่ให้กำเนิดโครงการศูนย์ศิลปาชีพบางไทรขึ้นมานั่นเองและนอกจากนี้นะครับยังมีพระราชกรณียกิจในด้านอื่นๆอีกถ้าเราอยากรู้กันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาหาข้อมูลในคอมพิวเตอร์กันดีกว่าน้องบุ๋ม
ค่ะพี่บิว
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เคียงคู่พระบารมี พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรมาตลอดรัชสมัย เพื่อพัฒนาคน พัฒนาชาติ ทรงฟื้นฟูรักษามรดกทางธรรมชาติให้แผ่นดินอุดมสมบูรณ์ รวมถึงการอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่คู่ชาติ การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรก่อให้เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหลากหลายโครงการ ทั้งด้านการแพทย์ การสาธารณสุข ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การศึกษา การศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ล้วนเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร สภาพสังคม และความเจริญทางวัฒนธรรมของไทย มีพระราชประสงค์จะทรงอนุรักษ์ป่า ดังพระราชปณิธานที่ว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า โครงการอนุรักษ์ป่า สัตว์ป่า สัตว์ทะเลจึงเกิดขึ้น และแผ่ขยายทั่วประเทศ เช่น โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ให้ชาวบ้านช่วยพิทักษ์รักษาผืนป่าและต้นน้ำ โครงการป่ารักน้ำ นำความชุ่มชื้นคืนให้ผืนแผ่นดินไทย ทรงสร้างจิตวิญญาณให้ป่าด้วยการปล่อยสัตว์ป่าสู่ธรรมชาติ ทรงอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล และฟื้นฟูป่าชายเลน เพื่อเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์ทะเลให้เติบโตขึ้นเป็นอาหารชาวโลก ในฐานะทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทย พระองค์พระราชทานความช่วยเหลือแก่ผู้เจ็บป่วย ทั้งยามปกติและยามฉุกเฉิน ทรงส่งเสริมให้ประชาชนบริจาคโลหิตอย่างแพร่หลาย พระราชทานโครงการหมอหมู่บ้าน หน่วยแพทย์พระราชทาน ทรงรับคนไข้ยากจนไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ทรงก่อตั้งมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ช่วยเหลือทหารตำรวจ และอาสาสมัครที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากการทำหน้าที่เพื่อประเทศชาติ ทรงตระหนักในความสำคัญของการศึกษา และโปรดให้คนไทยทุกคนรู้หนังสือ ทรงสอนเด็กชาวบ้านให้หัดเขียนหัดอ่าน ทรงอบรมให้เป็นคนดี มีความรักชาติ รักแผ่นดินเกิด โปรดให้ชาวบ้านในท้องที่ห่างไกลได้รับความรู้เพิ่มเติม เป็นจุดเริ่มต้นการจัดตั้งศาลารวมใจ โดยพระราชทานหนังสือความรู้สาขาต่างๆไว้ ณ ศาลาเหล่านี้ ทรงสนับสนุนการสร้างโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร และพระราชทานทุนการศึกษาแก่เด็กที่ครอบครัวยากจน ทรงส่งเสริมให้ราษฎรมีอาชีพเสริมด้วยการฝึกหัดงานหัตถกรรม ทั้งงานทอ ถัก จัก สาน ปัก ปั้น ตกแต่ง และอีกหลากหลายชนิด ต่อมาพัฒนาเป็นโครงการศิลปาชีพ ซึ่งสร้างอาชีพและรายได้แก่ราษฎรหลายล้านคน และเป็นที่มาแห่งงานศิลป์แผ่นดิน เผยแพร่งานศิลปะของชาติให้เป็นที่ประจักษ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล สถาบันการศึกษา หน่วยงาน องค์กร มูลนิธิ สมาคม ทั้งในประเทศและต่างประเทศ จึงได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายปริญญากิตติมศักดิ์ เกียรติบัตร เหรียญ รางวัลเป็นจำนวนมาก รวมทั้งน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระราชสมัญญา ซึ่งล้วนแสดงถึงพระอัจฉริยภาพ พระราชจริยวัตร และน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา
นี่ไงนี่ไงน้องบุ๋มยังจำงานจากปีที่แล้วได้ไหมครับน้องบุ๋ม
จำได้ค่ะพี่บิวทุกๆปีโรงเรียนพญาไทของเราเมื่อถึงวันที่ 12 สิงหาก็จะมีการจัดกิจกรรมวันแม่เป็นประจำทุกๆปีเลยค่ะ
ถูกต้องแล้วครับน้องบุ๋มแต่เนื่องด้วยว่าปีนี้นะครับสถานการณ์ไม่ปกติทำให้เรางดจัดกิจกรรมไปแต่พิธีนี้นะครับก็เป็นพิธีเฉลิมพระเกียรติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อให้พสกนิกรชาวไทยได้ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อปวงชนชาวไทยครับและยังถือว่าวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติเพื่อให้เด็กๆทุกคนได้ระลึกถึงพระคุณของแม่ด้วยอีกครับ
ค่ะพี่บิววันนี้บุ๋มได้ความรู้เพิ่มเติมเยอะแยะมากมายเลยค่ะวันนี้บุ๋มทำการบ้านได้แล้วค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวบุ๋มจะรีบทำการบ้านก่อนนะคะเพื่อที่เราจะได้ไปทานอาหารกันคุณแม่รออยู่ค่ะ
ดีเลยครับน้องบุ๋ม
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้หวังว่าทุกท่านจะพบกับความสุขความสนุกและสาระความรู้ สุดท้ายนี้ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรม วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและวันแม่แห่งชาติ ร่วมลงนามถวายพระพรออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์สำนักพระราชวัง ศึกษาบทเรียนออนไลน์และตอบแบบสอบถาม สำหรับวันนี้รายการพญาไทสตอรี่ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ